สวัสดีครับ ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีต้นตาลสามต้นอยู่ริมถนนเลียบชายหาด มีชายหาดยาวสวยงามและเงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อนตากอากาศริมทะเลเป็นอย่างยิ่ง และในวันนี้ผมจะมาแนะนำ สิบสี่ ที่พักปราณบุรีสวยๆ พร้อมความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการ ให้คุณผู้ชมใช้ประกอบการตัดสินใจในการไปใช้บริการกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับที่พักที่แรกชื่อว่า Lavana Escape Beach Resort นะครับ ที่พักบรรยากาศดีติดริมทะเล เป็นช่วงปากแม่น้ำปราณบุรีนะครับ พื้นที่กว้างขวางมีสระว่ายน้ำเล็กๆ มีจักรยานให้ปั่นเล่น มีเรือคายักให้พายเล่น มีบ้านพักเป็นหลังๆเป็นส่วนตัว เหมาะกับการพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ราคาที่พักประมาณ หนึ่งพัน ถึง สี่พันแปดร้อย บาท เรามาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งเป็นวิวปากน้ำปราณจริงๆสวยสงบน่ารักดูแลเอาใจใส่ดีสระว่ายน้ำสะอาดอาหารเช้าอร่อย ความคิดเห็นที่สองวิวที่พักดีมากอยู่ติดปากน้ำปราณขับรถเข้ามาลึกหน่อยแต่บรรยากาศสถานที่ดีแน่นอนเงียบสงบสบายห้องดีนอนสบายพี่ๆพนักงานให้บริการดีมากๆทุกท่านเลยใจดีและให้บริการเป็นอย่างดีที่จอดรถเยอะความคิดเห็นที่สามมาเที่ยวช่วงธันวาคมอากาศเย็นมากที่พักดีสระว่ายน้ำส่วนตัวและก็มีแบบส่วนรวมด้วยพนักงานบริการพูดจาดีรวมๆแล้วเยี่ยมยอดมากบริเวณที่พักก็ร่มรื่นลมพัดเย็นสบายเงียบสงบเป็นส่วนตัวเหมาะแก่การมาพักผ่อนกายและใจจริงๆจ้าแนะนำที่พักต่อมาชื่อ บี ซี Summer Beach นะครับที่พักอยู่ริมทะเลเพียงเดินข้ามถนนมีสระว่ายน้ำและคาเฟ่ร้านอาหารเหมาะสำหรับสายชามีชาอร่อยๆให้ลิ้มลองนั่งมองทะเลไปพลางๆรับลมทะเลเย็นชื่นใจมีห้องพักเรียบง่ายพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบราคาที่พักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเรามาฟังความคิดเห็นจากคนที่เคยมาใช้บริการกันนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งสมกับที่ได้อ่านรีวิวมาทุกอย่างเพียบพร้อมทั้งการบริการตั้งแต่เช็คอินจนถึงเช็คเอาท์ห้องพักหอมสะอาดเจ้าของใส่ใจทุกรายละเอียดพนักงานดูแลดีสุภาพบริการดีเยี่ยมไฮไลท์คืออาหารเช้าสุดอลังการรสชาติดีปริมาณเยอะมากจัดสวยงามมีเค้กวันเกิดมาเซอร์ไพรส์ด้วยขากลับก็มีผลไม้ให้ทานอีกหนึ่งกล่องประทับใจทุกอย่างเลยความคิดเห็นที่สองที่พักดีมากๆอาหารอร่อยจัดเป็นเซตอิ่มจนต้องร้องขอชีวิตบรรยากาศดีติดทะเลมีจักรยานให้ยืมขับโดยรวมประทับใจ ความคิดเห็นที่สามที่พักขนาดเล็กจิ๋วแต่แจ๋วอยากจะให้สักสิบดาวที่พักสะอาดสะดวกปลอดภัยบริการใส่ใจดูแลแบบเยี่ยมเยี่ยมเตียงนอนสบายหมอนนิ่มหมอนแข็งหมอนเล็กมีให้หมดไดร์เป่าผมไม้ช็อตยุงพัดลมทุกจุดที่จอดรถมีหลังคาเดินข้ามถนนไปก็เป็นทะเลถ้าน้ำลดมีหาดเล็กๆเดินเล่นได้สามารถเล่นน้ำได้มีจักรยานให้ปั่นจักรยานปั่นลื่นเจ้าของก็ท่าจะดูแลอย่างดีเช้าเช้าปั่นรับลมวิวทะเลสดชื่นเย็นเย็นปั่นไปตาลสามต้น ซื้อของกินที่ถนนคนเดิน มีผลไม้ให้เวลาบ่าย อาหารเช้าจัดให้เยอะจนทานไม่หมด เวลากลับก็ยังมีของฝากให้เล็กๆน้อยๆ ใส่ใจมาก ประทับใจจนต้องไปซ้ำแน่นอน ที่พักต่อมาชื่อ Golden Pine Beach Resort นะครับ ที่พักอยู่ริมถนนแค่เดินข้ามถนนไปก็เป็นทะเลแล้ว ที่พักจัดสวนได้สวยงามร่มรื่นบรรยากาศดีสระว่ายน้ำสวยมองเห็นวิวทะเล ที่พักมีทั้งแบบเป็นหลังและเป็นห้องพักนะครับ มีห้องประชุมจัดเลี้ยงสัมมนาได้ ราคาที่พักประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบถึงสองพันห้าร้อย บาทนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง สถานที่สะดวกตกแต่งสวยงาม ห้องพักสะอาดใช้งานได้ดี พนักงานดูแลและให้บริการดีมาก อาหารเช้าใช้ได้ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป คุ้มค่ากับราคาที่จ่าย ความคิดเห็นที่สอง โรงแรมสวยห้องพักสะอาด ห้องกว้างชั้นสามเห็นวิวทะเล โดยรวมดูแลดี พนักงานบริการดีมาก อาหารเช้าหลากหลายดี ความคิดเห็นที่สาม ห้องพักกว้างอยู่สบาย บรรยากาศร่มรื่นสระบัวดอกไม้ต้นไม้เสียงนกสระว่ายน้ำติดวิวทะเลถ่ายรูปสวย ทำเลดีติดตลาดคนเดินหน้าหาดที่สำคัญราคาถูก ที่พักต่อมาชื่อเชอราตันหัวหิน ปราณบุรีวิลล่านะครับ ที่พักระดับหรูหรา บรรยากาศดีร่มรื่นเป็นธรรมชาติมีบ้านพักเป็นหลังๆ ทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก มีพื้นที่กว้างมีสระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกายสปา ห้องอาหาร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกให้ในห้องที่ครบครัน ราคาที่พักประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย เรามาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไป พนักงานบริการดีมากๆ ยิ้มแย้มทักทายลูกค้าตลอดที่เจอ ห้องพักดีกว้างมากสระว่ายน้ำดีสุดๆ ความคิดเห็นที่สองไปเข้าพักมาเกิน ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งแล้ว ไปทุกครั้งก็ประทับใจทุกครั้งเลย ทั้งความสงบของรีสอร์ท ห้องสวยพนักงานทุกคนดูแลดีและใส่ใจเป็นกันเอง อาหารอร่อยทั้งส่วนอาหารเช้าและห้องอาหารตอนเย็น ทำให้การพักผ่อนแต่ละครั้งรู้สึกดีและอยากกลับไปอีกตลอดตลอดครับ ความคิดเห็นที่สาม ธรรมชาติมากๆ เงียบสงบสุดๆ ที่พักสะอาดอยู่ติดหาด ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆ อาหารเช้าอร่อย ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมวินแดมหัวหินปราณบุรีรีสอร์ทแอนด์วิลล่านะครับ ที่พักหรูริมทะเล พื้นที่กว้างขวางจัดสวนสวยร่มรื่นเป็นธรรมชาติ มีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมมากมาย มีสนามวอลเลย์ สนามเทนนิส สระว่ายน้ำ ห้องอาหารสปาและอื่นๆ มีกิจกรรมต่างๆให้แขกที่เข้าพักได้ร่วมทำ เหมาะกับการพักผ่อนกับครอบครัวเป็นอย่างมาก ราคาที่พักประมาณ หนึ่งพ พันแปดร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเรามาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งรีสอร์ทอยู่ใกล้ต้นตาลสามต้นข้ามถนนไปก็เป็นทะเลภายในรีสอร์ทบรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวไม่พลุกพล่านรถจอดอยู่ด้านหลังมีบริการรถกอล์ฟรับส่งพนักงานน่ารักและให้การช่วยเหลือดีห้องพักสะอาดนอนสบายอาหารเช้ามีหลากหลายให้เลือกทานและนั่งมองวิวทะเลโดยรวมเป็นที่ที่ดีมากเหมาะแก่การมาพักผ่อนจริงๆความคิดเห็นที่สองดีงามพนักงานทุกคนที่เจอบริการดีมากห้องพักสะอาดในห้องมีกลิ่นหอมชอบสบู่มากกลิ่นหอมสมุนไพรครีมอาบน้ำครีมทาผิวกลิ่นตะไคร้สดชื่นไปครั้งแรกก็ประทับใจเลยต้องไปอีกแน่นอนความคิดเห็นที่สามที่พักแอร์เย็นเตียงนุ่มสบายกิจกรรมมากมายให้ทำอาหารเช้าอร่อยหลากหลายยิงธนูไม่แพงยี่สิบดอกหนึ่งร้อยแปดสิบพนักงาน friendly มากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมห้องน้ำฝักบัวแรงถูกใจจริงๆ ที่พักต่อมาชื่ออิ่มสุขรีสอร์ทนะครับที่พักอยู่ใกล้กับจุดชมวิวตาลสามต้นอยู่ตรงข้ามกับลานชมวิวป้ายแหลมเกตพอดีนะครับหาไม่ยากที่พักมีแบบบ้านหลังใหญ่บ้านหลังเล็กและห้องพักมีสระว่ายน้ำและลานสนามหญ้าสำหรับจัดกิจกรรมเล็กๆได้สบายๆราคาที่พักประมาณ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย บาทเราไปฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งที่พักสงบอยู่ตรงข้ามกับแหลมเกตมีบริเวณสนามหญ้าสระว่ายน้ำมีนกแก้วต้อนรับแขกน้องๆให้บริการดียิ้มแย้มแจ่มใสอาหารเช้ามีทั้งข้าวต้มทะเลและชุดไส้กรอกแฮมขนมปังปิ้งปาท่องโก๋กับกาแฟหรือน้ำส้มอิ่มอร่อยห้องพักแบบบังกะโลมีพื้นที่กว้างมีระเบียงหน้าบ้านด้วยความคิดเห็นที่สองห้องพักสะอาดอาหารอร่อยมากขอบอกน้องพนักงานน่ารักบริการดีเยี่ยมบรรยากาศร่มรื่นตอนเย็นบริเวณใกล้ๆมีของขายเหมือนถนนคนเดินด้วยความคิดเห็นที่สามห้องพักสะอาดอาหารอร่อยพนักงานบริการดีมากราคาที่พักไม่แพงวิวสวยติดทะเล ที่พักต่อมาชื่อปราณบุรีน้อยรีสอร์ทที่พักเป็นบ้านเป็นหลังๆและแบบอาคารห้องพักมีพื้นที่จัดงานเลี้ยงมีสระว่ายน้ำทำเลดีอยู่ริมทะเลแค่เดินข้ามถนนห้องพักเรียบง่ายมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ราคาที่พักประมาณ หกร้อยถึง หกพัน บาทนะครับเราไปฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งเป็นรีสอร์ทที่อบอุ่นสบายๆติดกับทะเลลงเล่นน้ำทะเลได้เล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วก็มาลงสระว่ายน้ำของรีสอร์ทสรุปคือดีครับความคิดเห็นที่สองพนักงานให้บริการเป็นอย่างดีห้องพักสวยสะอาดเจ้าของก็น่ารักมากๆบริการดีดูแลดีและเป็นกันเอง สุดๆ ความคิดเห็นที่สาม ที่พักหาง่ายแค่ข้ามถนนไปก็ถึงชายหาดเลย มีห้องพักหลายราคา มีที่จอดรถ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สามารถปิ้งย่างหน้าห้องได้ เจ้าของบริการดี ตอนเช้าก็มีปาท่องโก๋และข้าวต้มอร่อยๆให้ด้วย ราคาไม่แพง ที่พักต่อมาชื่อ Foresta Resort นะครับ ที่พักสบายๆในอาคารสีแดงสด ห้องพักเรียบง่ายสะอาดพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ภายในพื้นที่มีบาร์ ร้านอาหารและร้านกาแฟให้บริการ มีสระว่ายน้ำเล็กๆให้เล่น ราคาที่พักประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เรามาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ห้องส่วนตัวแบบวิลล่าราคาดีมาก ต้อนรับน้องหมาด้วยอยากไปอีก พี่ๆทีมงานทุกคนน่ารักมากเดินข้ามถนนก็ถึงทะเล มีร้านอาหารพร้อมเยี่ยมครับ ความคิดเห็นที่สอง ห้องพักดีมากสะอาด มีสระว่ายน้ำให้เด็กๆได้เล่นด้วย บรรยากาศดีเงียบสงบ ไม่ค่อยมีเด็กแว้นอะไว้มาพักอีกแน่นอน ความคิดเห็นที่สาม เป็นอีกหนึ่งที่พักที่ตราตรึงใจ พี่พนักงานบริการดีมาก ห้องสะอาดกว้างขวาง สระว่ายน้ำยาว ว่ายได้สบายๆ จุดเด่นที่น่าสนใจก็คือ มีห้องพักแบบพูลวิลล่า มีสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่ด้านหน้าห้องเลย แต่มีเพียงแค่หนึ่งห้องเท่านั้นและจองเต็มไวมาก ในคืนที่ท้องฟ้ามืดนอนมองดวงดาวสว่างไสว ถ้าไปเที่ยวปราณบุรีอีกครั้งก็จะกลับไปพักผ่อนที่เดิมนะ ที่พักต่อมาชื่อวิลล่ามาร็อกรีสอร์ทนะครับ ที่พักติดทะเลฝั่งตรงข้ามมีเซเว่น ที่พักตกแต่งสไตล์โมร็อกโก ที่พักแห่งนี้เป็นของคุณตันภาสกรนาทีเจ้าของชาอิชิตันนั่นเองนะครับ ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน ใครชอบแนวนี้รับรองว่าถ่ายรูปกันจนแบตหมดเมมเต็มกันเลยอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันสวยทุกมุมเลยทีเดียว ราคาที่พักประมาณ สามพัน ถึง เจ็ดพันหกร้อย บาท เรามาฟังความคิดเห็นจากคนที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ที่พักสวยมาก บรรยากาศดี สิ่งอำนวยความสะดวกมีครบสำหรับโรงแรมติดทะเล มีร้านอาหารใกล้ๆและตรงข้ามก็มีเซเว่น เรียกได้ว่าไปถึงก็ฝังตัวพักผ่อนได้เลย ถ้าไม่อยากจะไปไหนนะ ความคิดเห็นที่สอง ที่พักสวยมาก ดูรู้ว่าใส่ใจ อาหารก็อร่อยมาก เมนูสลัดเป็ดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ สั่งไปสามจานเลย จองที่พักแบบหนึ่งหลัง มีสระข้างบนรูฟท็อปสงบเป็นส่วนตัว ประทับใจทุกอย่างเลย ความคิดเห็นที่สาม ที่พักสไตล์โมร็อกโก เงียบสงบสวยมาก ห้องพักมีหลายแบบให้เลือก วันที่ไปเลือกห้องสีน้ำเงิน ตกแต่งมีเอกลักษณ์ ชายหาดมีความเป็นส่วนตัว เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆ ขนมก็อร่อยน้ำในตู้เย็นทานได้ทั้งหมด ทีวีออกมาจากมุมใต้เตียงนอนดูไฮเทคดี อาหารในโรงแรมอร่อยดี เข้ากัน มีชุดพื้นเมืองให้ใส่ตอนพักอยู่ที่นี่ด้วย เพื่อให้ได้บรรยากาศพนักงานใส่ใจรายละเอียดดีมาก ที่พักต่อมาชื่ออลินตาหัวหินปราณบุรีรีสอร์ทแอนด์สปานะครับที่พักสวยๆริมทะเลวิวดีมากบรรยากาศผ่อนคลายเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนมีบ้านพักเป็นหลังๆมีสระว่ายน้ำสวยๆห้องพักสบายๆพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกให้ราคาที่พักประมาณ สี่พันสามร้อย ถึง หกพัน บาทนะครับเรามาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งห้องพักดีอาหารอร่อยพนักงานน่ารักบริการดีมีส่วนของเบเกอรี่คาเฟ่รสชาติอร่อยบรรยากาศดีมากความคิดเห็นที่สองไปพักกัน สี่ห้า คนที่พักกว้างขวางได้ feel ไปพักบ้านตากอากาศชายหาดกว้างมากชอบความสงบของที่นี่อาหารเช้าดีแต่ต้องเดินขึ้นไปทานตึกด้านหลังบนชั้นสองแต่ก็ทำให้ได้เห็นวิวในมุมที่สูงโดยรวมชอบมีสระว่ายน้ำให้เล่นเหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆความคิดเห็นที่สามห้องพักเรียบเรียบแต่ดูมีเสน่ห์หาดทรายหน้าห้องสงบมากบรรยากาศดีหน้าฝนนี่สดชื่นมากเลยอาหารเช้าอิ่มมากอร่อยดีกาแฟครัวซองหอมอร่อยพนักงานน่ารักมากๆที่พักต่อมาชื่อหัวปลีเลซี่บีชรีสอร์ทนะครับที่พักริมทะเลบรรยากาศเงียบสงบเหมือนมาบ้านพักตากอากาศลมทะเลพัดผ่านสดชื่นห้องพักสะอาดเรียบง่ายกว้างขวางราคาที่พักประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย บาทครับเรามาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งพักห้องปลาดาวติดทะเลอยู่ชั้นสองเหนือห้องแมงกระพรุนห้องพักไม่ได้ใหม่มากนะแต่สะอาดอุปกรณ์ใช้งานได้ครบไม่ชำรุดวิวสวยสงบเหมาะกับการมานั่งชิลหน้าห้องพระอาทิตย์จะขึ้นจากทะเลฝั่งหน้าห้องพอดีเลยความคิดเห็นที่สองที่พักสวยสงบให้ความช่วยเหลือดีมากเพราะเรามาพักคนเดียวพนักงานที่รีสอร์ทก็ขับรถไปส่งที่สถานีรถไฟให้ด้วยประทับใจความคิดเห็นที่สามเราเป็นลูกค้าสิบกว่าปีแล้วไปพักหัวปลีเกือบทุกปีนอนมาเกือบทุกห้องชอบห้องที่อยู่ติดทะเลบ้านฟังคลื่นห้องแมงกะพรุนห้องปลาดาวตื่นเช้ามาก็จะเห็นทะเลที่พักไม่ได้ใหม่มากนะแต่รักษาความสะอาดได้อย่างดีมีการบำรุงรักษาอยู่เสมออาหารเช้ามีเอกลักษณ์ในตัวของหัวปลีมาทีไรก็อดถ่ายรูปไม่ได้น้ำสับปะรดอร่อยมาก ที่พักต่อมาชื่อประเสบันรีสอร์ทนะครับที่พักริมชายหาดสวยๆอีกแห่งที่อยากแนะนำห้องพักโปร่งโล่งสบายสะอาดเรียบง่ายพร้อมระเบียงให้นั่งพักผ่อนอ่านหนังสือมีสระว่ายน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกให้ราคาที่พักประมาณ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับเรามาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งที่พักดีทะเลสวยเงียบสงบไพรเวท สุดๆสระว่ายน้ำวิวทะเลน่าเล่นมากอาหารเช้าอร่อยพนักงานสุภาพน่ารักทุกคนดูแลลูกค้าได้เป็นอย่างดีไว้มีโอกาสหน้าจะไปใช้บริการอีกนะครับความคิดเห็นที่สองโรงแรมมีสระว่ายน้ำติดทะเลบรรยากาศดีมากกลางคืนเงียบสงบไม่พลุกพล่านเหมาะกับการมากับครอบครัวตรงส่วนชายหาดสามารถเดินเลียบไปเรื่อยได้ทั่วบริเวณเลยอาหารเช้าก็โอเคอร่อยอยู่ท้องแอร์เย็นฉ่ำผ้าห่มหนาสะใจสุดๆความคิดเห็นที่สามห้องพักสะอาดน่ารักกระทัดรัดมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบสระว่ายน้ำมีขนาดใหญ่มีโซนตื้นและลึกอาหารเช้าอร่อยและน่าทานมีเมนูหลากหลาย ที่พักต่อมาชื่ออิลมาเล่รีสอร์ทนะครับที่พักอยู่ใกล้ๆกับประเสบันมีห้องพักแบบอาคารและแบบเป็นหลังๆอยู่ริมชายหาดวิวสวยมีสระว่ายน้ำห้องพัก sea view มองเห็นทะเลได้สวยงามภายในห้องพักกว้างสะอาดพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกราคาที่พักประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับเราไปฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งรีสอร์ทร่มรื่นมากต้นไม้เยอะติดหาดทะเลสวยสงบแนะนำเลยความคิดเห็นที่สองบรรยากาศเงียบสงบห้องพักสะอาดพนักงานยิ้มแย้มบริการดีมากเจ้าของอัธยาศัยดีมีโอกาสไปปราณบุรีจะพักที่นี่อีกแน่นอนครับความคิดเห็นที่สามชอบใจในความร่มรื่นของสถานที่ชายหาดเนียนสวยร่มรื่นเหมือนโอเอซิสริมทะเลเลยมีที่นั่งพักผ่อนใต้ต้นไม้มีสระว่ายน้ำที่ใช้งานได้ทั้งวันห้องพักกว้างมีห้องนั่งเล่นเหมาะกับการพักผ่อนเช้าเช้าเย็นเย็นเดินเล่นไปทางเขากะโหลกได้หาดบริเวณนี้สวยมากทรายเนียนละเอียดเอาจักรยานมาปั่นริมทะเลได้ไปถึงสามร้อยยอดเลย ที่พักต่อมาชื่อภูริมันตรารีสอร์ทแอนด์สปานะครับที่พักริมทะเลวิวสวยบรรยากาศดีมีสวนเล็กๆและสระว่ายน้ำวิวทะเลให้เล่นสามารถลงไปเดินเล่นชายหาดได้เลยห้องพักว่างพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมีระเบียงให้นั่งเล่นชมวิวชิลๆราคาที่พักประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเราไปฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งที่พักสะอาดพนักงานบริการดีพูดเพราะเป็นกันเองพักเป็นครั้งที่สองแล้วราคาสำหรับเราก็ถือว่าโอเคไม่แพงอาหารก็อร่อยโดยเฉพาะข้าวต้มกุ้งและไข่คอนโดความคิดเห็นที่สองที่พักบรรยากาศดีริมทะเลมีที่จอดรถกว้างขวางอาหารเช้าอร่อยดีมีโอกาสจะไปพักอีกนะความคิดเห็นที่สามที่พักร่มรื่นสงบเป็นส่วนตัวติดชายหาดที่สะอาดน้ำทะเลใสได้รับการบริการอย่างดีจากพนักงานทุกคนเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สิบสี่ ที่พักปราณบุรี นอกจากที่พักทั้ง สิบสี่ แห่งนี้ก็ยังมีที่พักสวยๆ ราคาไม่แพงและน่าใช้บริการอีกมากมายเลยนะครับ สามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณของคุณผู้ชมได้เลย หากว่าท่านใดเคยไปใช้บริการที่พักแห่งอื่นๆที่ปราณบุรี และต้องการแชร์หรือแนะนำเพิ่มเติม ก็สามารถโพสต์เอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ